สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวริตนะครับวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ในส่วนของคลิปนี้แอดมินไม่ได้มีข่าวสารอะไรใหม่มาแจ้งนะครับย้ำว่าไม่มีข่าวสารอะไรใหม่มาแจ้งก็ตามที่พาดหัวข่าวเอาไว้ว่าจะมาเน้นย้ำเกี่ยวกับมาตรการภาครัฐนะครับที่ช่วยเหลือกลุ่มต่างๆ ตั้งแต่อดีตมารวมถึงเรื่องของมาตรการในช่วงโควิดมีมาตรการอะไรที่ยังคงอยู่และกำลังดำเนินการอยู่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบความคืบหน้าและไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่ไปคุยเรื่องข่าวเรื่องสาระความรู้นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของคุณแตงโมนิดาด้วยนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ค้นพบร่างอันไร้วิญญาณของเธอในช่วงประมาณ 13:10 น.ของวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันค้นหาเกือบจะ 48 ชั่วโมงเรียกว่าเกือบ 40 ชั่วโมงนะครับ 30 กว่าชั่วโมงในการค้นหา ก็ ไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียแต่เรื่องของรูปคดีเรื่องของสาเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่โดยตรงที่จะสืบเสาะหาความจริง มาชี้แจงให้กับสังคมได้รับทราบต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานทุกท่านด้วยนะครับ ในส่วนของมาตรการที่แอดมินจะมาเน้นย้ำนะครับไปเริ่มกันที่กลุ่มที่ต้องบอกว่าถูกโยงทุกเรื่องถูกโยงทุกครั้งที่มีข่าวแจกเงินที่มีมาตรการภาครัฐ ก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มนี้จะพยายามเน้นย้ำเป็นระยะนะครับแต่จะคงไม่พูดทุกวันเพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายก็ได้แต่ว่าที่จะต้องมาเน้นย้ำกันเป็นระยะระยะก็เพื่อป้องกันข่าวปลอมที่ท่านผู้ชมจะต้องถูกหลอกถูกโยงกับมาตรการต่างๆอย่างเช่นสถานการณ์โควิดตอนนี้ในไทยนะครับ 25,000 เกือบ 26,000 เข้าไปแล้วต่อวัน เพราะนั้นในเมื่อยอดของผู้ป่วยโควิดมันพุ่งสูงขึ้นนะครับช่องที่เขาทำข่าวปลอมข่าวบิดเบือนเนี่ยก็มักจะโยงเอาตัวเลขของผู้ป่วยเนี่ยไปโยงเรื่องของการแจกเงินซึ่งวันนี้ก็ต้องเน้นย้ำว่าไม่มีการแจกเงินใหม่ไม่มีการเยียวยาใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อขึ้นเดือนมีนาคม นะครับสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ท่านได้ก็คือวันที่1นะครับวันที่1ที่ท่านจะได้รับอันดับแรกเลยคือสวัสดิการเดิม200และ300บาทนะครับอันนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เงินเพิ่มกำลังซื้ออีก200บาทก็จะเข้ามาในบัตรสวัสดิการด้วยเช่นเดียวกันแต่เวลาที่จะเอาไปจับจ่ายซื้อของ กับร้านคนละครึ่งเนี่ยนะครับต้องแจ้งทางร้านค้าด้วยว่าใช้สิทธิ์สวัสดิการหรือว่าใช้สิทธิ์เพิ่มกำลังซื้อเพราะว่าในแอปถุงเงินของร้านค้าจะมีอยู่2เมนูด้วยกันนะครับอันนี้ต้องแจ้งเขาให้ทราบเพราะถ้าว่าไปกดผิดปุ่มเนี่ยมันก็จะไม่มียอดเงินแสดงนะครับมันแยกส่วนกัน อันนี้คือในวันที่1นะครับที่ท่านจะได้รวมถึง เงินค่าโดยสารที่ท่านผู้ชมหลายท่านก็ค่อนขอดว่ามันไม่ได้ใช้เลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็ยังจะมีเติมเข้ามาในบัตรเหมือนเดิมทุกวันที่1นะครับใช้ได้เป็นเดือนๆไปสะสมไม่ได้กดเป็นเงินสดไม่ได้ ก็คือค่ารถเมล์ขออภัยครับค่ารถทัวร์ที่เดินทางข้ามจังหวัดนะครับรถร่วมแล้วก็รถไฟราง นะครับอันนี้อย่างละ500ครับใช้คำว่าอย่างละ500ก็ไปยื่นบัตรสวัสดิการไปแจ้งความประสงค์ที่ช่องจำหน่ายตั๋วเท่านั้นนะครับจะต้องซื้อที่ช่องจำหน่ายตั๋วเท่านั้นนะครับเอาบัตรสวัสดิการไปแจ้งเขา ก็เดี๋ยว พนักงานจำหน่ายตั๋วเขาก็จะแจ้งให้เราทราบว่าเราสามารถใช้สิทธิ์อะไรอย่างไรได้หรือไม่นะครับถ้าราคาตั๋วมันเกิน500เราก็ออกส่วนต่างเพิ่มถ้าไม่เกินก็หักจากบัตรสวัสดิการไปเท่านั้นเองนะครับรวมถึงในเขตกรุงเทพและปริมณฑลก็ยังได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าโดยสาร รถไฟฟ้านะครับทั้งใต้ดินบนดิน BTS MRT สายสีม่วงสายสีเขียวสายสีฟ้าต่างๆก็ยังใช้ได้ นะครับรวมถึงรถเมล์ด้วยนะครับอันนี้ก็คือได้วันที่1ส่วนในวันที่18ก็จะเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าน้ำค่าไฟเนี่ยบางท่านแจ้งเข้ามาว่าไม่ได้รับนะครับแอดมินก็ ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้เพราะว่าท่านไม่ได้รับเพราะเหตุใดนะครับคงแนะนำได้แต่เพียงว่าให้ท่านสอบถามไปที่ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นะครับเบอร์โทร 02 109 2345 ซึ่งอยู่ด้านหลังบัตรของสวัสดิการมุมบนขวามือนะครับท่านพลิกด้านหลังบัตรมาก็จะมีเบอร์โทรนี้อยู่ก็โทรศัพท์ไปสอบถาม ว่าทำไมถึงยังไม่ได้รับนะครับซึ่ง การขอรับความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟของบัตรสวัสดิการนะครับ เดือนนี้สมมติเดือนกุมภาพันธ์ท่านเพิ่งจะแจ้งของเดือนกุมภาพันธ์รอบบิลเดือนกุมภาท่านก็ต้องจ่ายเอาเงินตัวเองจ่ายไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนมีนาคมวันที่18เงินมันก็จะเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเงินส่วนนี้ สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมเอาไว้ในบัตรสวัสดิการได้นะครับอันนี้ก็มาเน้นย้ำให้ทราบ ส่วนบัตรสวัสดิการอีกวันหนึ่งที่จะมีการเติมเงินหรือโอนเงินเพิ่มเข้ามาก็คือวันที่ประมาณวันที่22นะครับอันนี้ท่านจะได้เฉพาะในส่วนของผู้พิการที่มีอายุเกิน18ปีขึ้นไปและต้องมีบัตรสวัสดิการด้วยนะครับจะได้รับเพิ่มอีก200บาทเข้าบัตรสวัสดิการเพิ่มเติมจากวันที่10ที่ท่านจะได้800บาทนะครับก็มีเท่านี้ในส่วนของบัตรสวัสดิการของรัฐไม่มีเพิ่มเติมจากนี้แน่นอน 1,000,000% นะครับ ต่อไปครับในส่วนของกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ท่าน อยู่ในฐานข้อมูลของโครงการเราชนะย้ำว่าเป็นฐานข้อมูลนะครับไม่ใช่การเยียวยาเราชนะ แต่ท่านได้รับเงินช่วยเหลือ เพิ่มกำลังซื้อนะครับอีก200บาทเข้าบัตรประชาชนซึ่งจะได้ ไปจนถึงเดือนเมษายนเพราะนั้นในวันที่1มีนาคมนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเติมเข้ามาในบัตรประชาชนด้วย200บาทก็สามารถใช้ได้ทั้งกับร้านธงฟ้าและก็ร้านคนละครึ่งนะครับเช่นเดียวกันครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้และต้องใช้ให้หมดภายในเดือนด้วยนะครับอันนี้ก็ยังได้เท่านี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ กลุ่มที่3เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มเปราะบางที่ผมต้องแยกออกมาก็คือผมไม่อยากเอาไปรวมกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับกลุ่มเปราะบางนั้นหมายถึงเบี้ยยังชีพหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับก็ประกอบไปด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้ยังได้เท่าเดิมนะครับ600 700 800และ 1,000 ตามช่วงอายุนะครับ แล้วก็ส่วนของผู้พิการ ถ้าเป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับอันนี้ท่านก็จะได้รับ 1,000 บาท แล้วก็ผู้พิการที่อายุมากกว่า18ปี ถ้ามีบัตรสวัสดิการด้วยก็จะได้วันที่10มีนา800วันที่22มีนาอีก200ก็เป็น 1,000 บาทแต่ถ้าเป็นผู้พิการที่อายุเกิน18ปีแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการอันนี้ท่านจะได้แค่800ในวันที่10มีนาคม นะครับส่วนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็เด็กแรกเกิดถึง6ขวบก็ยังได้แค่600เหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นก็มาเน้นย้ำส่วนเดือนมีนาคมนะครับของกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็ยังจะได้รับในวันที่10มีนาคมนะครับ ต่อไปครับโครงการคนละครึ่งเฟส4อันนี้ต้องเน้นย้ำนิดนึงว่าในวันจันทร์ที่28กุมภาพันธ์นี้นะครับใครที่อยู่ในเฟส3มาก่อนย้ำนะครับขีดเส้นใต้ไว้ว่าเฉพาะคนที่อยู่ในเฟส3มาก่อน 27.98 ล้านคนนะครับ หากว่าท่านยังไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์หรือว่ากดแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์สักครั้งเลยนะครับตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยยังไม่เคยใช้เลยให้ท่านรีบใช้นะครับวันนี้26พรุ่งนี้27วันมะรืน28ก็คือก่อน5ทุ่มของวันจันทร์ที่28กุมภาพันธ์65ท่านต้องใช้สิทธิ์อย่างน้อย1ครั้งสำหรับคนเก่าที่เคยใช้สิทธิ์ในเฟส3นะครับถ้าท่านไม่ใช้ท่านจะโดนตัดสิทธิ์นะตอนนี้น่าจะเหลืออยู่เมื่อวานนี้ข้อมูลจากกระทรวงการคลังน่าจะอยู่ประมาณสัก2.9 ล้านที่ยังไม่ใช้สิทธิ์ คนที่อยู่ในเฟส3ยังไม่ใช้สิทธิ์เฟส4เนี่ยนะครับเหลือประมาณ2.9 ล้านนะครับอันนี้ก็มาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับส่วนวงเงิน ก็ยังจะได้รับคนละ 1,200 บาทเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีเพิ่มเติมเป็น 1,500 แต่อย่างใดเนื่องจากข้อเสนอจาก สมาคมร่วมภาคเอกชน3สถาบันก็ได้แค่เสนอไปทางกระทรวงการคลังทางภาครัฐ เขาก็ยังต้องคือยังไม่มีการชี้แจงว่าจะให้หรือไม่ให้ อาจจะพิจารณากันลับๆอยู่นะครับในช่วง มีนาเมษาถ้าเกิดว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้นก็ไม่แน่ครับอาจจะเติมเข้ามาให้หรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ณวันนี้คือยังได้แค่ 1,200 และใช้ไปถึง30 เมษายน 2565 นะครับในส่วนแอปพลิเคชัน เป๋าตังนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจากโครงการคนละครึ่งเฟส4นะครับ ทีนี้กลุ่มที่5เนี่ยเป็นกลุ่มเก่านะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มเก่าก็คือการเยียวยาประกันสังคมมีอยู่2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกก็คือการเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 333940 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มเมื่อปี 64 นะครับ ทางครม.สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเสนอครม.พิจารณาขยายเวลาการโอนเงินไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับเฉพาะคนที่ ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วแล้วผลยังไม่ออกหรือเฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ ยังไม่ได้ตังค์นะครับจะติดขัดเรื่องการผูกพร้อมเพย์เรื่องบัญชีอะไรก็แล้วไปแต่ทีนี้ข้อมูลจากประกันสังคมเนี่ยไม่ได้มีการลงประชาสัมพันธ์ในเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมแล้วตอนนี้คือเงียบหายมาเป็นเดือนเดือน2เดือนละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำได้ก็คือว่าถ้าใครเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ นะครับขึ้นว่าสีเขียวได้รับสิทธิ์สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือ ท่านก็ต้องติดต่อประกันสังคมแหละครับจะ1506หรือประกันสังคมในพื้นที่ก็ได้เพื่อเช็คว่าไอ้ที่เงินได้รับสิทธิ์แล้วเงินไม่ได้รับเนี่ยมันติดขัดตรงไหนนะครับท่านผู้ชมจะได้ไปแก้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่คนเก่าไม่มีการลงทะเบียนเพิ่มแต่อย่างใดนะครับจะได้ 5,000 6,000 อาจจะได้ 5,000 หรือ 10,000 ก็อยู่ที่ จังหวัดที่ท่านอยู่อาศัยว่าอยู่ในเกณฑ์16จังหวัดแรกหรืออยู่ในโซน19จังหวัดหลังนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มเยียวยาสถานบันเทิงอันนี้มาเยียวยากันตอนปลายปีนะครับแล้วเพิ่งจะมาเริ่มโอนเงินกันแล้วท่านผู้ชมบางท่านก็เพิ่งจะแจ้งผมเข้ามาว่าเพิ่งจะได้รับเงินเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาสำหรับกลุ่มเยียวยาสถานบันเทิงนะครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคัดกรองและทยอยโอนเงินก็จะไปสิ้นสุดการโอนสิ้นเดือนมีนาคม65เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเพราะฉะนั้นท่านใดที่ ให้สมาคมสมาพันธ์รับรองอาชีพตัวเองไปแล้วส่งเรื่องไปประกันสังคมแล้วเนี่ยก็ลองเช็คนะครับเช็คที่สมาพันธ์สมาคมก็ได้ว่าส่งเรื่องหรือยังถ้าส่งไปแล้วก็ไปตามเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานในพื้นที่หรือโทร1506ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือ5กลุ่มใหญ่ๆนะครับ5มาตรการภาครัฐที่ยังมีอยู่ตอนนี้นะครับเท่าที่แอดมินจะสรุปรวมมาให้นอกจากนี้ไม่มีแล้วนะครับในส่วนของแพ็กเกจรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV นะครับเดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมว่าในช่วงเดือนมีนาคมจะสามารถจับจองรถหรือ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องประชาชนเพราะว่ามันก็ยังไม่ค่อยลงล็อกลงตัวสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับแพ็กเกจรถยนต์ไฟฟ้าเนาะเอาละครับก็สรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับเพื่อป้องกันข่าวปลอมเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในแต่ละกลุ่มในแต่ละ มาตรการภาครัฐนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ตรงไปตรงมานะครับหากว่ามีข่าวสารด้านใดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำมาสรุปและก็รายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับสวัสดีครับ